ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารายงานของฟรีนะครับน้องก่อนที่แบบว่าเกมจะอัปเดตนะครับน้องตอนนี้ก็น่าจะอัปเดตได้แล้วนะครับน้องแต่ยังเล่นไม่ได้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าพี่จะมาอัปเดตของฟรีก่อนละกันนะครับน้องว่าถ้าเราอัปเดตเกมมาแล้วนะครับน้องจะมีอะไรบ้างนะครับน้องสามารถเล่นกิจกรรมตัวไหนบ้างของฟรีจะมีอะไรบ้างนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมารายงานแบบละเอียดเลยนะครับน้องแล้วก็บอกวิธีรับด้วยนะครับน้องว่าสามารถรับได้จากจุดไหนอะไรยังไงนะครับน้องแล้วก็วันไหนนะครับน้องกิจกรรมจะเล่นได้นะครับแล้วก็ของฟรีที่เราจะได้รับนะครับเนาะจะแรแค่ไหนจะสวยแค่ไหนนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมารายงานให้ดูเลยละกันนะครับเนาะในคลิปนี้เลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีนะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena จากพี่นะครับเนาะก็เป็นมูลค่า 300 บาทนะครับเนาะถ้าตีมเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึงนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้ในส่วนของฟรีแล้วนะครับเนาะว่าจะมีอะไรอีกนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ได้รู้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นคร่าวๆแล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องของฟรีนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีเยอะจริงๆนะครับเนาะเราได้ทั้งตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะได้แบบฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมของฟรีกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมด 4 vs 4 นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปนะครับเนาะวันนี้ก็วันที่ 21 นะครับเนาะก็คือวันที่ 22 นะครับเนาะจะเริ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับเนาะก็รอเล่นวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเนาะวันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเนาะลุย rank 4 vs 4นะครับเนาะใครที่แบบว่าขึ้นได้หรือว่าลุย rank ได้ขึ้นแดงนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสายฟรีทุกคนได้รับแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ระเบิดตัวนี้ไม่มีขายนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็รีบสะสมได้เลยนะครับเนาะอาจจะเป็นของ rare ในอนาคตด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะในวันที่ 23 นะครับเนาะหาวันที่ 8 นะครับก็รับในส่วนของ skin ล่มนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือวันที่ 23 หาวันที่ 9 นะครับเนาะเราจะสามารถรับได้ในส่วนของ กล่องศพนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของทรงผมนะครับเนาะแล้วก็มีชุดที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ในวันที่ 24หาวันที่ 25 นะครับเนาะวันเดียวเท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรม login นะครับเนาะเราสามารถรับได้นะครับเนาะในส่วนของโปรไฟล์หรือว่าพื้นหลังของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็มีแค่นี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ในวันที่ 28 นะครับเนาะหาวันที่ 9 นะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับเราจะสามารถรับได้ในส่วนของ skin รถตัวใหม่นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin รถตัวใหม่โคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin รถเฟอร์รารี่นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือวันที่ 1 หาวันที่ 9 นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับสามารถรับได้นะครับเนาะในส่วนของสัตว์เลี้ยงหรือว่า skin สัตว์เลี้ยงลาแมนเดอร์นะครับวงน้องที่แบบว่าเป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับวงน้องก็คือเตรียมตัวเลยนะครับเนาะรับสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปซื้อได้นะครับเนาะอยู่ที่ 199 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับเนาะเราสามารถรับไม้เบสบอลตัวใหม่ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นไม้เบสบอลที่เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าตัวละครตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็เป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า skill ของมันนะครับเนาะสำคัญมากๆด้วยนะครับเพราะว่า skill ของมันนะครับก็คือเราสามารถกดพุ่งได้เรื่อยๆนะครับเนาะทุกๆ 30 วิเท่านั้นนะครับวงน้องส่วนใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะ skill ตัวละครเป็นยังไงนะครับเนาะแล้วก็อยากคอมเมนต์มานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะหาดูได้เลยนะครับเนาะก็เป็นการอัปเดตทั้งหมดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น skill ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าพี่รีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skill นะครับเนาะเท่จัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ได้ใช้งานแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skill นะครับเราได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันสามารถพุ่งได้นั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะครับเนาะก็คือทุกๆ 30 วินะครับเราสามารถใช้ได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการตามศัตรูนะครับเนาะหรือว่าพุ่งหนีศัตรูก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าพุ่งไกลประมาณนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะลุย4 vs 4ได้วันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็ออกมารับได้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะเพียงแค่เราลงไปเล่นนะครับเนาะให้ครบ5เกมเท่านั้นก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะในส่วนของหัวหานแมวนะครับวงน้องบัตรรอย่อนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร EVO นะครับเนาะเราสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องก็ถือว่า เป็นจุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะเริ่มเล่นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากเล่นโหมด4 vs 4นะครับก็รอเล่นวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเนาะวันนี้จะเป็นการ re-rank นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือสำหรับชุดกอรอย่อสำหรับสายฟรีนะครับเนาะ GM ก็ได้บอกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็นำคลิป GM นะครับเนาะก็คือมีการยืนยันจากปาก GM เลยนะครับเนาะเอามาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่ามีการยืนยันจริงๆนะครับเนาะสำหรับชุดกอรอย่อตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเป็นชุดผู้หญิงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็ไปดูทางด้านของรีวิวนะครับเนาะในส่วนของ GM กันเลยดีกว่านะครับวงน้องพี่ก็ขอนำคลิป GM นะครับเนาะมาบางตอนละกันนะครับวงน้องมาให้ทุกคนได้ดูนะครับเนาะว่า GM ได้บอกเองกับปากเลยนะครับเนาะก็ไปดูได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ
เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ต่อมาตู้โกรอยัลนะครับตู้โกรอยัลรอบนี้สวยมากๆเหมือนกันนะครับก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับสำหรับรอบนี้มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านี่ให้ดู ขอเอานี่ออกก่อน ไปบังการแต่งหน้า ไปพี่ไปไปพี่ไป โอเค นี่ หมุนหมุนหมุน แบบว่าอารมณ์แบบสาวร่ำรวยชุดสีทอง เกาะอกก็เป็นทอง สร้อยก็เป็นทองต่างหูก็เป็นทอง ร่ำรวย ชุบ ให้ดูทีละชิ้นกันบ้าง ผมไม่ชัดผมชัดๆหน่อย เนี่ย part แรกจะเป็น part การแต่งหน้าไม่ใช่การแต่งหน้านะครับก็จะเป็นตาสีส้มนะตาเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนสีคล้ายๆไฟแล้วก็มีกระอยู่แต่งเป็นกระ ส่วนตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อ คล้องคอนี่โชว์หลังนิดหน่อย สีทอง มีแต่งเครื่องประดับสีทองเยอะแยะมากมายตัวนี้ รองเท้าก็เป็นรองเท้าสีดำส้นสูงนะครับแล้วก็มีแต่งทองนะรวย เป็นผู้สาว รวยทองทั้งตัว ครับ เอ๊ะ
นี่นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าชุดกอรอย่อตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าถูกใจสาวๆแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า
ใช่
อยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะได้เล่นแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าชุดกอรอย่อนะครับเนาะเราสามารถสุ่มได้ฟรีๆนะครับน้องไซเหลี่ยมกอรอย่อสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของฟรีที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะรอรับได้เลยนะครับของฟรีนะครับเนาะก็คือยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเว็บปี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวงน้องคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเปิด patch ใหม่มานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย